ใต้แป้น STORY
ถ้าพูดถึง Michael Jordan นะครับนี่คือพระเจ้าในวงการบาสเกตบอลนะครับ10เหตุผลที่ Michael Jordan เนี่ยเป็นหนึ่งในสุดยอดนักบาสผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดใน NBA ตลอดกาลจะมีเหตุผลไหนกันบ้าง ไปลองรับฟังกันดูนะครับ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเดิมนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เขาบอกว่า Michael Jordan เนี่ยคือนักบาส NBA ที่ popular มากที่สุดตลอดกาลต้องบอกว่าในยุค 90 เนี่ย Michael Jordan โด่งดังมาก ไม่ว่าคุณจะเดินไปไหน คุณก็จะเห็นรูปเขาติดโปสเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา ติดตามช็อปตามร้านต่างๆ รวมถึงรองเท้าของ Michael Jordan เนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับ ต้องบอกว่า Michael Jordan ในยุครุ่งเรืองของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับ pop star หนึ่งคน เหมือนดารานักร้องเหมือน rock star เลย ไปไหนเนี่ยก็มีแต่แฟนๆห้อมล้อมนะครับ ข้อต่อมาในข้อที่ 9 เนี่ยเขาบอกว่า Michael Jordan เนี่ยได้ยกระดับ NBA ไปอีก1เลเวลนะครับ เขาบอกว่าในยุคของ Michael Jordan เนี่ยเขาสามารถเป็น MVP ได้ถึง 10 สมัย ถ้าไม่มีการหยุดเล่น และก็ถ้ามีการแจกกันจริง ๆ จังๆนะครับ Michael Jordan เนี่ยทำ 40 แต้มไปประมาณ 165 เกม 50 แต้ม 32 เกม 60 แต้มประมาณ 5 เกม ในยุคของ Michael Jordan เนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นเกมรุกได้โดดเด่นมาก เขามีลูก fadeaway ไม้ตายที่ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ เขาเป็นคนที่ยิงระยะกลางได้ดี รวมถึงพละกำลังร่างกายของเขา การข้ามเข้าไปค้างตัว การข้ามเข้าไป dunk อัดหน้า และก็ Michael Jordan เนี่ยนอกจากการเล่นเกมรุกที่ครบเครื่องเนี่ยลูกชี้เป็นชี้ตาย สัญชาตญาณในการเป็นผู้ชนะเนี่ยถือว่ามีสูงมาก และก็ไม่ได้เด่นแต่เกมรุกเท่านั้น เกมรับเนี่ยเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ เขาติดทีมรับยอดเยี่ยมเนี่ยถึง 9 สมัย เป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องมากๆ และก็ต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ย Michael Jordan เนี่ยได้ยกระดับ NBA ให้สูงขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น เป็นที่นิยมอย่างล้นหลามในทั่วโลกนะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือ Michael Jordan ในยุคของเขาเนี่ยเขาทำให้เหล่าซูเปอร์สตาร์หลายต่อหลายคนต้องอกหักพลาดแชมป์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสต็อกตันและคาร์มาโลน นี่คือคู่หูที่ดีที่สุดใน NBA 1 คู่ตลอดกาลเลยก็ว่าได้ คนหนึ่งเป็นคนที่จ่ายบอลที่ดีที่สุดตลอดกาล อีกหนึ่งคนเป็นคนที่ทำแต้มได้ดีที่สุด 1 คนตลอดกาล แต่ต้องมาเจอกับ Michael Jordan และทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ รวมถึงเซอร์ชาลบาร์คลีย์ชาลบาร์คลีย์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ในตำแหน่ง power forward เป็น power forward ร่างเล็กที่มีพรสวรรค์อย่างล้นเหลือ พละกำลังในการกระโดด เขาสามารถคว้ารางวัล MVP ได้ในปี 1993 เขามี 25.6 คะแนนโดยเฉลี่ย และก็ 12.2 rebound ถือว่าเป็นหนึ่งในปีศาจมากๆ แต่สุดท้ายแล้วก็โดน Michael Jordan ตบนะครับ รวมถึงแพทริก อีวิงเซนเตอร์ตัวเก่งจากนิวยอร์กนิกเซนเตอร์หน้ากอริลลาที่ยากจะหาคนหยุดอยู่ในวงใน ก็เป็นเหยื่อของจอร์แดนตลอดในรอบเพย์ออฟนะครับ และก็แกรี่เพตันหนึ่งในการ์ดที่ป้องกันดีที่สุดตลอดกาลใน NBA 1 คนเลยก็ว่าได้ ถ้ามาเจอ Michael Jordan ก็เสร็จ Michael Jordan เช่นกัน และก็รวมถึงเดวิดโรบินสัน พวกนี้นะครับต้องรอ Michael Jordan เลิกเล่นถึงจะได้แชมป์ได้ และก็เด็กดาวรุ่งยักษ์จอมโหดอย่างชาคิลโอนิลก็ยังเป็นเด็กอมมือเมื่อเจอกับ Michael Jordan นะครับ ประเด็นต่อมาในข้อที่ 7 เนี่ยเขาบอกว่า Michael Jordan เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จส่วนตัวมากที่สุดใน NBA 1 คนนะครับ เขาเป็นแชมป์ 6 สมัย เป็น Final MVP 6 สมัย เป็น MVP 5 ครั้ง เป็นผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปี 1 ครั้ง นี่คือรางวัลใหญ่ๆเนี่ยเขากวาดไปแล้ว 18 รางวัล ถ้ารวมรางวัลเล็กๆ น้อยๆเนี่ยเป็นแชมป์ทำสกอร์ 10 สมัย รวมกันเป็น 28 รางวัล เป็นแชมป์ steal 3 สมัย เป็น MVP All Star Game 3 สมัย แชมป์ Slam Dunk Contest 2 สมัย แล้วก็เป็น Rookie of the Year รวมๆกันเนี่ย Michael Jordan เนี่ยฟาดรางวัลไปทั้งหมด 37 รางวัล มากกว่าเลบรอนเจมส์เลบรอนเจมส์เขาบอกว่าได้ทั้งหมด 18 สมัย เป็นแชมป์เนี่ย 4 สมัย เป็น Final MVP 4 สมัย เป็น MVP 4 ครั้ง เป็นแชมป์ทำสกอร์ 1 ครั้ง เป็นแชมป์แอสซิสต์1ครั้ง และก็เป็น Rookie of the Year เป็น MVP All Star Game 3 ครั้ง ซึ่งเขาบอกว่าใครจะเทียบกันระหว่างจอร์แดนกับเลบรอนเจมส์ใครเป็น GOAT เนี่ย ก็เอาเรื่องนี้ไปเทียบได้เลย เพราะว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยสู้จอร์แดนไม่ได้นะครับ ประเด็นต่อมาในข้อที่ 6 นะครับ นั่นคือเขาอยู่ในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล1ทีมชิคาโกบูลในปี 1996 นะครับ พวกเขาชนะในฤดูกาลปกติ 72 นัด และแพ้ไปเพียง 10 นัดนะครับ แม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยในปี 2016 เนี่ยจะมี Golden State Warriors ชนะ 73 นัด และก็แพ้เพียง 9 นัด ในยุคของสเตฟเฟน เคอร์รี เคทอมสัน เดมอนกรีนนะครับ แต่ชิคาโกบูลในปี 1996 เนี่ยก็ยังสุดยอดเช่นกัน ในปีนั้นเนี่ย Michael Jordan เนี่ยมี 30.4 คะแนนโดยเฉลี่ย 6.6 rebound 4.3 แอสซิสต์และก็เป็น MVP ในปีนั้นนะครับ ก่อนที่ในรอบเพย์ออฟเนี่ยก็ยังรักษาฟอร์มเก่งได้อย่างสม่ำเสมอ และในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยสามารถเอาชนะ Seattle Supersonics ได้ Michael Jordan กด 27.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.3 rebound 4.2 แอสซิสต์พาชิคาโกบูลเนี่ยคว่ำ Seattle Supersonics ใน 6 เกมนะครับ และก็เป็นแชมป์ที่มีฤดูกาลปกติชนะถึง 72 เกม และก็ยังเป็นแชมป์ในปีนั้นนะครับ เรื่องต่อมาในข้อที่ 5 เนี่ยเขาบอกว่า Michael Jordan เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่น two way ที่ดีที่สุด 1 คน ต้องบอกว่า Michael Jordan เนี่ยนอกจากความโดดเด่นเรื่องเกมรุก มีคะแนน 30.1 คะแนนโดยเฉลี่ยตลอดการเล่นอาชีพเนี่ยหนึ่งจุดที่มันเป็นเรื่องเด่นของ Michael Jordan เนี่ยนั่นคือการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรับของ Michael Jordan เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกมองข้ามนะครับ เขามี IQ บาสที่ดี อ่านจังหวะตัดบอลจังหวะ steal เขาทำจุดนี้ได้ดีมากๆ ในปีดีๆของ Michael Jordan เนี่ยเขามี 2.3 steal โดยเฉลี่ยตลอดทั้งอาชีพนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ steal ถึง 3 สมัย เขาติด All Defensive Team 9 สมัย แล้วก็ในปีที่เป็นผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมเนี่ยในปี 1988 เนี่ยเขา steal อยู่ 3.2 ครั้งต่อเกม และ 1.6 บล็อก ซึ่งมันทำให้เห็นว่า Michael Jordan เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องต้มยำนะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือ Michael Jordan เนี่ยเป็นราชาทำสกอร์อยู่ 10 สมัยเลยทีเดียว ใน NBA เนี่ยมีผู้เล่นสุดยอดหลายคน แต่ก็ไม่มีใครเทียบเคียง Michael Jordan ได้วิลเชมเบอร์เลนผู้เล่นปีศาจในยุคก่อนเนี่ยก็ได้แค่ 7 สมัย เควินดูแลนต์หนึ่งในฟอร์เวิร์ดที่ทำแต้มได้เก่งที่สุดเนี่ยก็ได้แค่ 4 สมัยอาเรนไอเวอร์สันราชา crossover ก็ได้แค่ 4 สมัย ซึ่ง Michael Jordan เนี่ยได้ถึง 10 สมัยนะครับ และก็คะแนนเฉลี่ยตลอดทั้งอาชีพเนี่ย 30.1 คะแนน ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงกว่าวิลเชมเบอร์เลนอีก นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มีเกมรุกอันครบเครื่อง เขามีการยิงระยะกลางที่แม่นยำ การ fadeaway ยากจะหยุดอยู่ เขามีร่างกายมีพละกำลังการกระโดดการค้างตัวที่เวอร์มากๆ นี่คือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นที่มีการเล่นเกมรุกที่ดีที่สุดตลอดกาลหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือความกระหายในชัยชนะ ต้องบอกว่า NBA เนี่ยถ้ามองย้อนลงไปเนี่ยมีผู้เล่นที่เปลี่ยนแปลงลีกได้หลายต่อหลายคน วิลเชมเบอร์เลน คาริม อดุลจาบา บิลรัสเซล เมจิก จอห์นสัน แลร์รี่เบิร์ด และก็หลายหลายคนในยุค 80 รวมถึงยุคสมัยใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโคบี้ เรบอน ชาคิล โอนิล ทิมดันแคน สเตฟเฟน เคอร์รี่ เควิน ดูแลนต์ แล้วก็คาวายเลโอนาร์ด พวกนี้ก็มีความเก่งไม่แพ้กัน แต่ว่า Michael Jordan เนี่ยมีความกระหายในชัยชนะมากกว่าอีกหนึ่งระดับ เราจะเห็นข่าวการเล็ดลอดในการซ้อมของ Michael Jordan เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการต่อยกับสตีฟเคอร์ ความกระหายในชัยชนะ พยายามจะยกระดับเพื่อนร่วมทีม และก็ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตาม เขาต้องการชนะเสมอ นี่คือหนึ่งในจุดเด่นของ Michael Jordan ประเด็นต่อมานะครับ นั่นคือซูเปอร์สตาร์ใน NBA เนี่ยมีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะทำ three-peat ได้ ใน NBA เนี่ยต้องย้อนไปปี 1952 ถึง 1954 เนี่ยเป็นจอร์จไมเคิลของลอสแอนเจลิสเลเกอร์ที่ทำได้ 3 สมัยติด และก็บอสตันเซลติกปี 1959 ถึงปี 1966 ในยุคของบิลรัสเซลและก็บ๊อบคูซี่นะครับ และก็ยุคสมัยต่อมาเนี่ยเป็นชิคาโกบูลของ Michael Jordan ในปี 1991 ถึงปี 1993 นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็อิ่มตัวแล้วก็retire ไป ก่อนจะกลับมาเล่นใหม่ในปี 1996 และก็คว้าแชมป์ 3 สมัยติดถึงปี 1998 นะครับ มีซูเปอร์สตาร์ไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้ three-peat 2ครั้งติดนะครับ ส่วนอีกทีมนึงเนี่ยเป็นยุคหลัง Michael Jordan และก็จะเป็นโคบี้แช็คที่พาเลเกอร์ได้แชมป์ปี 2000 ถึงปี 2002 นะครับ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยที่ส่งให้ Michael Jordan เป็น GOAT ของวงการบาสเกตบอล NBA เนี่ยนั่นคือเมื่อเขาเข้าชิง เขาไม่เคยแพ้ใครนะครับ Michael Jordan เข้าชิง 6 ครั้ง ชนะรวดทั้ง 6 ครั้ง เขาเหนือกว่าซูเปอร์สตาร์ทุกคนใน NBA ต่อให้เป็นบิลรัสเซลที่ได้แชมป์ 11 สมัย ก็เคยพลาดแชมป์ 1 ครั้ง หรือคารีมอับดุลจาบานะครับ เขาก็เคยเข้าชิงชนะเลิศได้แชมป์ NBA แต่ก็เคยแพ้ในรอบชิงชนะเลิศเลบรอนเจมส์ได้แชมป์ไป 4 สมัย แต่แพ้ในรอบชิงชนะเลิศถึง 6 ครั้ง โคบี้ไบรอันได้แชมป์ไป 5 สมัย ก็แพ้ในรอบชิงชนะเลิศถึง 2 ครั้ง ส่วน Michael Jordan เข้าชิง 6 ครั้ง ได้แชมป์ทั้ง 6 ครั้ง และก็ประเด็นสุดท้ายนะครับ นั่นคือ Michael Jordan เนี่ยได้แชมป์ทั้ง 6 สมัย ไม่เคยเล่นถึงเกม 7 เขาเล่นจบเกม 6 ตลอด นี่คือความสุดยอดของ Michael Jordan นะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ